สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย จะพาไปชมการทำงาน การสร้างทางรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมานำเสนอตามมาชมนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยเช้าๆอากาศสบายๆ19 องศา เราอยู่กันที่ RB 151 ช่วงบ้านห้วยเขียด เรามาเช็คงาน 2 งานนะครับ RB 151 เสา 72 ต้นนะครับ เสร็จไปแล้วเหลือเสาที่ยังไม่ได้ตัดเข็มอีกสัก 8 ต้นครับ เรามาเช็คเบอร์ 1 กัน ท่านผู้ชมมาชมการทำงานรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เบอร์ 1นะครับ เบอร์ 1 RB 151 บ้านห้วยเขียน เสา 72 ต้น อัปเดตทุกวันนะครับ การทำงานรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของเครนมารอยกแบบเบอร์ 4นะครับ นี่นะครับ สองงานนะครับ RB 151 สองงานมีเบอร์ 1ก็มีเบอร์ 30 ใช้เวลาสัก 20 นาทีครับ เลยไปนั่นก็เป็นสถานีมอพะเยาครับที่มีรถกระบะจอดอยู่ไกลๆโน่นนะครับ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ บางท่านบอกเป็นคลิปประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟสายเชียงรายเชียงของ แอดมินพยายามบันทึกภาพเก็บไว้นะครับ เป็นความทรงจำเพื่อให้ เยาวชนรุ่นหลังพี่น้องเพื่อนๆรุ่นหลังเอาไว้ชมกันครับ ก็มีทั้ง ดีบ้างมีประโยชน์บ้างครับ บันทึกไว้เป็นอนุสรณ์เยาวชนรุ่นหลัง การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ RB 151นะครับ ช่วง บ้านห้วยเขียน ตามมาดูนะครับตามมาชม สองงานนะครับ เริ่มจะเข้าแบบเบอร์4นี่ก็เป็น แนวเสารถไฟ ยกระดับ นี่ครับตั้งกล้องกันตรงนี้ ครับสองงานนะครับมามี151นี่ครับแนวรถไฟ ครับบันทึกภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ การทำงานอย่างใกล้ชิด งานกำลังเร่งนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 7-8 งานทุกวัน วิ่งไปถึง ลำปางนะครับอำเภองาวนู่นแหละ ใกล้ๆกับอุโมงค์ งาวเลยทีเดียวนะครับ ตามมาดูนะครับ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อัปเดตความคืบหน้าสร้างทางรถไฟ สายเหนือกัน ตามมาครับ เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งงาน ไปเบอร์ 30 ต่อนะครับ ตามมาครับ ตามมาเช็คละนะครับ RB 151เบอร์1นะครับ ไปเบอร์30ตามมาครับ มาต่อเบอร์ 30 กันเลยนะครับ ท่านผู้ชม งานเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวเราตีไป RB 135 อีก 4 งาน แถวแถวอำเภองาวลำปาง ครับ เรายังอยู่ RB 151 อยู่นะครับ เลยจาก บ้านห้วยเคียนมาเข้าเขตแม่กาหลวง นะครับ คานก็วาง มาถึงเบอร์ 36แล้วนะครับ นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับการสร้างทางรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ป๋ามาละนะครับมาเตรียมเช็คปริ้นนะครับเบอร์ 30ครับก็เหลือเข็มที่ยังไม่ได้ตัดสัก 8 ต้นนะครับ งาน 2 นะครับ เกียร์ 30 2 งานนะครับ ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ก็เตรียมเข้าแบบ นี่ครับ RB 151 เสา 72 ต้นนะครับ เช้าๆนะครับ แถว แม่กาหลวงนะครับ อำเภอเมืองพะเยา เช็คหัวปริ้นนะครับ เช็คหัวปริ้นแล้วเราก็จะไป อำเภองาวกันต่อ ครับ นี่ครับเสา คาน วางเรียงรายเป็นแถวเป็นแนว สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ เราเช็คกันเบอร์ 30 นั่นนะครับ งานเยอะนะครับ วันละ 8-9 งาน 10 งาน 11 งานก็มี นะครับเราต้องวิ่งระยะทางตั้งแต่พะเยาไปถึงงาว 40-50 โลทุกวันนะครับ มีโอกาสได้ รอนานๆก็ลงคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันขอบคุณครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามา ชมคลิปแอดมิน นะครับบางท่านก็ชื่นชอบบางท่านก็ไม่ชอบแบบผ่านๆนะครับ ติชมมาได้นะครับเพื่อปรับปรุง แก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงช่องให้ดีขึ้น นะครับ การก่อสร้างประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม นะครับก็บันทึก คลิป ประวัติศาสตร์การ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ไว้เป็นความทรงจำดีๆที่เราได้ มาร่วมงานกับ รถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ มีโอกาสก็บันทึกคลิปไว้นะครับ เพื่อให้น้องๆรุ่นหลังได้เข้ามาชมกันนะครับ ตั้งแต่เริ่ม ขุดบ่อขุด ฐานเสาเทลิน เทฐานนะครับ เราอยู่กันที่ RB/151 นะครับ แม่กาหลวงนะครับ เรามาจากห้วยเคียนนะครับ เสา72ต้นเดี๋ยวเราจะไปอำเภองาวกันต่อ ติดตามมานะครับ